ครับ สวัสดีครับ ยามเย็นยามแลงครับ เดี๋ยวปาตาพาเที่ยวรอบบ้านครับ นะตาพาเที่ยวรอบบ้านนะ เป็นไงครับ ไปกันนะครับ ไปกัน เดี๋ยวรถมาข้างหลัง มาข้างหน้า มาข้างหลังครับ ไปเลยทีนี้ไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รถมารถมา ไปแล้วนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับ นักข่าวก็ยังไม่หนีครับยังไม่หนี นักข่าวก็ยังอยู่บ้านนะครับยังอยู่บ้าน เนาะ อยู่บ้านตลอด โอ้โห เดี๋ยวแวะนี่แป๊บเดียวครับ ครับ เที่ยวรอบบ้านครับ ไม่ได้ขึ้นซอยครับไม่ได้ขึ้นซอย เนาะ หรือจะขึ้นซอยหรือเปล่าเนาะ แต่ยังไม่ได้ขึ้นซอยเดี๋ยวค่อยเย็นๆค่อยขึ้นซอย โอ้โห ดอกไม้สวยงามมากเลยดอกไม้ครับ ดอกไม้สวยงามมากเลย นี่ครับดอกไม้สวยงามมากเลยครับ นะ สวยงามจริงๆนะครับ อืม เที่ยว เที่ยว เที่ยวยามเย็นครับ เที่ยวยามเย็นนะครับ เที่ยวยามเย็น บ้านแถวๆนี้ เอฟ ซี คงรู้จักหมดแล้วเนาะ อืม บ้านใครเป็นบ้านใคร โอ้ย เนาะ เอฟ ซี คงรู้จักหมดแหละ มีแต่คนไลฟ์สดถ่ายคลิปนะ อืม แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก เพราะว่า YouTube มันน้อยเนาะ อยู่บ้านตาคนทำ YouTube ไม่เยอะนะ อืม ก็ ประมาณ ประมาณสิบช่องมั้งเนาะ ประมาณสิบช่องเนาะ หนาวครับพี่น้องหนาว เย็นหนาว อืม เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำเลย วันนี้ไม่รู้จะอาบได้หรือเปล่า หนาวเย็น หนาวเย็นนะครับ หนาวเย็น นี่คือบรรยากาศยามเย็นเนาะ ของวันที่ยี่สิบสองนะ ของที่ยี่สิบสองนะครับ บรรยากาศยามแลงยามเย็น วันนี้คิดว่าจะ ทำกับข้าวผัดหมูนะครับ กับนะครับ กับตรงนี้ครับ กับตรงต้นกระปกโรงเรียนตรงนี้นะครับ ขี่สามล้อ ขี่สามล้อถ่ายคลิป นะถ่ายคลิป ป้ายบ้านกกอกก็ ลบหมดแล้วเนาะ แต่ไม่มีตัวหนังสือแล้วเนาะ เส้นทางมัน เส้นทางมัน เอ่อ อะไร มันโล่งนะ รถก็วิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วมากนะครับ รถวิ่งเร็ว มันก็รถรถนาแต ถ้าเห็นหมาตรงนั้นก็ รถนาแตนะ แต่ก็เข้ามา แต่ตากับยายก็ขี่ ตากับยายก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา นี่ก็บ้านแม่แหลมครับ บ้านแม่แหลม บ้านแม่แหลม บ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้านลุงแต่ นะ บ้านป้าถอน วันนี้ว่าจะผัดหมูทำกับข้าวตอนเย็นเนาะ นี่ก็ช่องสามสี ไม่ไป ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอไปสิเลย